Bonjour ค่ะ ça va วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการผันกริยารูปอนาคตอันใกล้ หรือว่า le futur proche เป็นรูปที่ใช้ง่ายและผันง่ายที่สุดเลยค่ะ โมถือว่าการผันกริยารูปนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่การผันกริยาซะโดยตรง แต่เป็นการเอากริยาที่เรารู้จักอยู่แล้วมาประยุกต์ใช้นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาดูchannel นี้เป็นครั้งแรกนะคะ แล้วกำลังสนใจที่จะไปศึกษาต่อที่ประเทศฝรั่งเศส หรือว่าเรียนภาษาฝรั่งเศส ก็อย่าลืมกดติดตาม กดรูปกระดิ่งให้กับ channel นี้นะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการผันกริยารูป futur proche หรือว่าอนาคตอันใกล้กันค่ะ รูป futur proche นั้นจะใช้พูดถึงเหตุการณ์ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้อันใกล้นั่นเองนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ที่คาดเดาได้ว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต มีความเป็นไปได้สูงว่าจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับโมแล้วนะคะ เป็นรูปที่ผันง่ายที่สุดใช้ง่ายที่สุดเลยค่ะ โครงสร้างการผันก็คือจะมี verbe aller ที่แปลว่าไปนะคะ ในรูปปัจจุบันกาล แล้วก็ตามหลังด้วยกริยาหลักนั่นเองค่ะ ซึ่งกริยาหลักนั้นก็จะไม่ผันเลย ยกตัวอย่างเช่น ฉันจะกินคำว่าฉันเป็นประธานคำว่าจะเนี้ยก็จะแทนที่ด้วย verbe aller ในรูปปัจจุบันกาล ส่วนคำว่ากินเราก็ใช้รูปทั่วไปที่ไม่ได้ผันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทบทวนวิธีการผัน verbe aller ในรูปปัจจุบันกาลกันก่อนค่ะ verbe aller ก็จะผันเป็น je vais je vais tu vas tu vas il elle on va va nous allons อันนี้เชื่อมเสียงเป็น z นะคะ nous allons vous allez เชื่อมเสียงเป็น z เช่นกัน แล้วก็ ils elles vont vont นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างการผันกันค่ะ กริยาในกลุ่มที่หนึ่ง changer changer ที่แปลว่าเปลี่ยนนะคะ เหมือนคำว่า change ในภาษาอังกฤษ changer ผันก็จะกลายเป็น je vais changer je vais changer tu vas changer il elle on va changer nous allons changer vous allez changer ils elles vont changer นั่นเองค่ะ สังเกตได้ว่า verbe changer เหมือนเดิมหมดเลยใช่ไหมคะ จะเปลี่ยนก็แค่ verbe aller เท่านั้น ทั้งหมดนี้ก็จะแปลว่า จะเปลี่ยน ฉันจะเปลี่ยน เธอจะเปลี่ยน เขาผู้ชายเขาผู้หญิงเราจะเปลี่ยน พวกเราจะเปลี่ยน คุณพวกคุณพวกเธอจะเปลี่ยน แล้วก็พวกเขาผู้ชาย พวกเขาผู้หญิง หรือพวกเขานะคะ จะเปลี่ยนนั่นเองค่ะ ถัดไปมาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง verbe réussir réussir แปลว่าทำสำเร็จนะคะ เหมือนคำว่า succeed ในภาษาอังกฤษ Je vais réussir ฉันจะทำสำเร็จ Tu vas réussir เธอจะทำสำเร็จ Il, elle, on va réussir เขาผู้ชายจะทำสำเร็จ เขาผู้หญิงจะทำสำเร็จ หรือว่าเราหรือพวกเราจะทำสำเร็จ Nous allons réussir พวกเราจะทำสำเร็จ Vous allez réussir คุณ พวกคุณ พวกเธอจะทำสำเร็จ Ils vont réussir พวกเขานะคะ หรือพวกเขาผู้ชายจะทำสำเร็จ แล้วก็ elles vont réussir พวกเขาผู้หญิงจะทำสำเร็จนั่นเองค่ะ เช่นเดิม réussir ใช้รูปเดิมหมดเลย เปลี่ยนเฉพาะ verbe aller ตามประธานเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เนื่องจากการผันกริยารูป futur proche มีกริยาสองตัวใช่ไหมคะ verbe aller แล้วก็กริยาหลัก เพราะฉะนั้นตำแหน่งของสรรพนามที่แทนที่ส่วนขยายหรือกรรมต่างๆ จะวางตรงไหน เรามาดูกันค่ะ ตำแหน่งนะคะของสรรพนามที่แทนที่ส่วนขยายหรือกรรมต่างๆ จะวางไว้หน้ากริยาหลักเสมอนั่นเองนะคะ ติดกับกริยาหลักเลย ก็คืออยู่ระหว่าง verbe aller แล้วก็กริยาหลักนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่เราสลับที่ประธานแล้วก็กริยาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในรูป futur proche จะสลับเฉพาะ verbe aller ค่ะ Vas-tu manger ton gâteau? Vas-tu manger ton gâteau? เธอจะกินเค้กของเธอไหม คำถามเป็นไหม คำตอบจะต้องเป็นใช่หรือไม่ใช่นะคะ Oui หรือว่า non Oui, je vais le manger. Je vais le manger. คำว่า le เป็นสรรพนามแทนที่กรรมตรงนะคะ Je vais le manger ฉันจะกินมันนั่นเองค่ะ วางอยู่ระหว่าง verbe aller แล้วก็ verbe หลัก ข้างหน้า verbe หลักนั่นเองค่ะ ถ้าเป็น non บ้าง non ไม่ Je ne vais pas le manger ฉันจะไม่กินมัน คำว่า le วางอยู่ข้างหน้า verbe หลักเหมือนเดิมค่ะ ส่วนโครงสร้างปฏิเสธนะคะ ne กับ pas แบบนี้ก็จะค่อมแค่ verbe aller นะคะ จะไม่ค่อม verbe หลักเข้าไปด้วย Je ne vais pas le manger นั่นเอง ตัวอย่างถัดไปค่ะ Est-ce que vous allez parler à votre chef? Est-ce que vous allez parler à votre chef? พวกเธอหรือพวกคุณเนี่ยจะคุยกับหัวหน้าไหม อันนี้โมให้เป็นพวกเธอกับพวกคุณนะคะ เพราะคำตอบเป็น nous เป็นพวกเรานะ คำถามเป็น est-ce que เป็นไหม คำตอบก็เป็น oui กับ non เช่นเดิมค่ะ Oui, nous allons lui parler. Oui, nous allons lui parler. พวกเราจะไปคุยกับเขานะคะ lui ตรงนี้เป็นสรรพนามแทนที่กรรมรอง กรรมรองก็คือ à votre chef ใช่ไหมคะ votre chef นั่นเอง วางอยู่ระหว่าง aller แล้วก็กริยาหลัก parler นั่นเองค่ะ เป็น non กันบ้าง Non, nous n'allons pas lui parler. Non, nous n'allons pas lui parler เช่นเดิม lui วางอยู่หน้ากริยาหลักนะคะ verbe aller คล่อมด้วย ne pas แบบนี้ค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ Tu vas aller au marché? Tu vas aller au marché? เธอจะไปที่ตลาดไหมนะคะคำถามเป็นไหมคำตอบก็ต้องเป็น oui กับ non เหมือนเดิมนะคะ ใช่หรือไม่ใช่ Oui, je vais y aller. Y ตัวนี้นะคะ ก็แทนที่ส่วนขยาย au marché นั่นเองค่ะ ฉันจะไปที่ตลาดที่นั่นนะคะ หรือว่า non, je ne vais pas y aller. Je ne vais pas y aller. ฉันจะไม่ไปที่นั่นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของสรรพนามแทนที่กรรมและส่วนขยายนั้นก็สำคัญมากๆนะคะจำไว้ว่าวางติดกับกริยาหลักไว้เลยค่ะ ข้างหน้ากริยาหลักนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปกันนะคะ วันนี้มาแค่สั้นๆ แค่นี้เอง โมก็มีแบบฝึกหัดนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนประโยคที่ให้มาเป็นรูป futur proche ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวโมจะเขียนเฉลยไว้ให้ในคอมเมนต์อันแรกด้านล่างเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดรูปกระดิ่งให้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะคะ Merci d'être là. À la prochaine.